สวัสดีทุกคน วันนี้เปิดในตู้เย็น มีไก่แช่ไว้แล้วนานแล้ว มีนม มีใบกะเพรา อันนี้กะเพราแท้แล้ว ไม่ใช่โหระพาปะวะ เครื่องปรุงอยู่ด้านหลัง คือหลักๆเลย จะเอานมกับไก่ทำยังไง ยังคิดไม่ออก รู้แล้วทำไง เดี๋ยวลองไปมั่วๆกันดู รู้แล้วทำอะไรกิน เอาเป็นแกงแล้วกัน ทำเป็นแกง แกงไก่ใส่นม ซึ่งไม่ต้องถามว่าเอาสูตรจากไหน คิดเองทำเอง แดกเอง ขี้แตกนะจ๊ะ ไม่รู้เสียงเข้าเปล่า เสียงไม่เข้าก็ขออภัยเนาะ <coughs> มันเคยกระเทียม สายกินกระเทียมเนาะ มืดไปก็โทษด้วย แสงมันเข้า ขอเวลาสักครู่ไปตำพริกกับกระเทียมก่อน ตอนนี้ก็ตำพริกกระเทียมเรียบร้อย แต่เสริมนะ เสริมมีกะปิ มีตะไคร้ ใบมะกรูด จริงๆอยากได้ผิวมะกรูด แต่ไม่มี ก็เลยเอาใบมะกรูดมาใส่ ถ้าไม่เชื่อ จะลักษณะจะเป็นอย่างนี้ เปิดพิสดารแล้วกัน ต้องแบบว่าเปิดพิสดาร ตั้งกระทะ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ โอ้ เฮลิคอปเตอร์ ไม่ต้องถามว่าทุบทำไม กระทะรั่ว <laughs> หีควยถกไอ้สัส ไฟแม่งแลบใส่หน้าไอ้สัส <laughs> ไฟแลบ เมื่อกี้หน้าดำเลยอะ เนี่ยดูดิ หน้าดำเลย ปกติดำอยู่แล้ว เฮ้ยหรือกูจะทำแบบผัดดีวะเฮ้ยแต่เราใส่นมนี่ เราใส่นมต้องใส่น้ำมันเสือกเยอะด้วย เราไม่มีกะทิเราใช้น้ำจืด อ่ะตอนนี้ใส่ลงไป เดี๋ยวคนไม่เห็นนี่ ไอ้ตรงนี้มันเหลือ อ๋อใช่ กล้องไม่เห็นเลยเว้ย เฮ้ยมืดจังวะ กล้องไม่ปรับแสงให้กูเลยอ่ะ มึงกินหอมมาก เหี้ยไฟแรงมาก มึงไฟแรงมากอ่ะพี่แกงกูไปแล้วเหี้ย พี่แกงกูไปแล้ว ไก่ไก่เออไก่ หาไก่ไม่เจอเหี้ย ใส่หมดเนี่ยแหละไก่อะ เหี้ยมันมีอีกถุง เหี้ยถุงซ้อนถุง ไม่นะอร่อยเลยเหี้ย ตายแล้ว แล้วแกะในกระทะอีก โธ่ แต่ไก่อะมันล้างแล้วล่ะโอ้โห วันนี้พินาศปังพินาศมาก อ่ะใส่นมไปอีกใส่นมกล่องนึงเลยอันเนี้ย ใส่ให้แม่งเหมือนกะทิไปเลยเนี่ย อุ้ย โอ้แต่ละอย่าง วันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย ไม่อยากคิดสภาพเลยเหี้ยสีเหมือนกะทินะแต่ ใช้นมสดนมตาโรงเรียนนะนมตาฟ้า ใช้นมตาฟ้า เตรียมเครื่องปรุงก่อนเหี้ยอะไรที่ เดี๋ยวแวะไปดูตอนปรุงก็ได้นะเดี๋ยวอันนี้ก็รอให้ไก่มันสุกก่อน ตอนนี้ไก่ก็กำลังได้ที่มาก เอาจริงๆเนี่ย งวดเนี้ย เติมแค่2อย่างพอ ถามว่าทำไมเติม2อย่าง เพราะตอนพี่ตำพริกแกง ใส่เกลือใส่กะปิ น้ำปลาไม่ต้องเค็มอยู่แล้ว ค่อยๆโรยไป เอาจริงๆก็ แล้วแต่ชอบหวานชอบเค็มเท่าไหร่ก็ใส่ไปเถอะ วันนี้จะทำเมนูพิสดารกัน ว่ามันจะพิสดารขนาดไหนอะดิ อันนี้ชูรสใส่ ไม่เยอะไม่เยอะชูรสไม่เยอะเลย แต่พอดีชอบกินเค็ม เค็มนี้ ฝาเขียวคงรู้นะอะไร ใช้หยอกให้หอมแต่จริงๆ ฝาขาวหอมกว่า ความรู้สึกนะ แต่ชอบกินอย่างนี้ ชิม ร้อนมาก อร่อยกว่าที่กูทำเมื่อวาน ที่เหลือก็รอไก่จนสุก พอไก่สุกปั๊บ แล้วก็ตักราดข้าวเหมือนเคย แต่ เมื่อบอกว่าพิสดาร ใส่เลยน้ำส้มสายชู พอเดี๋ยวเปรี้ยวเกินเดี๋ยวตายโหง เดี๋ยวกินไม่ได้ เหมือนเคยสูตรเดิม ใส่แป้งด้วย สูตรเดิมในการกินเองนะฮะ อยากลองลองได้ครับ แต่กระเพาะแข็งแรงหรือเปล่า ชิม อร่อยเหมือนเดิม วันนี้ไม่ใส่ไข่หรอกเปลืองไข่ ตักข้าวพร้อมเสิร์ฟและกินเดี๋ยวเจอกันตอนกินแค่นั้นจบมาถึงตักราดข้าวข้าวตักเรียบร้อยอะไรเหมือนเดิม โอเค มาแล้ว วันนี้ไม่ต้องพัดลม ลมพัดอยู่ กินข้าววันนี้กินโชว์เหมือนเคยทำเองกินเองกินให้ดูด้วยเดี๋ยวกินให้หมดเลย แป๊บนะเติมน้ำก่อน กินง่ายๆอร่อยฟรีๆ โคตรร้อนเลยอ่ะ ลืมเป่า แดกได้กินได้ไหมเนี่ย ต้องเป็นถุงออกซิเจนแล้ว ได้อยู่แหละ ยุคนี้ มีอะไรกินกินนะครับ มีในตู้เย็นอะอะไรดูไม่น่าเข้าลองผัดดูลองทับดูนะ อย่างเช่นขนาดนมกับไก่เนี่ย ก็อร่อยได้ มีคอหมู คอหมูแม่หันนะ อันนี้คอหมูแม่หัน นุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มอ่ะ เนี่ยจะได้พริกไทย พริกไทยดำ เดี๋ยวพริกไทยขาวนะ สุดยอด ร้อน แล้วขอตัวไปกินข้าวแล้ว พอแค่นี้ วันนี้มาสั้นๆ เมื่อวานมายาว ไปละ